มื้อนี้ลุงเชียนสิมาตัดแต่งต้นกล้วยนะครับเนาะต้นกล้วยที่ลุงเชียนมาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับต้นบักพร้าวน้ำหอมนะครับในสวนลุงเชียน นะครับตอนนี้ต้น บักพร้าวน้ำหอมนะครับมันก็เริ่มเติบโตแล้วนะครับบางต้น มันก็แท่งจันทร์นะครับออกผลผลิตแล้ว นะครับในช่วงที่ ลุงเชียนปลูกใหม่ๆเนาะ นะครับบักพร้าวมันยังบ่ทันมีผลผลิตนะครับ ลุงเชียนก็สิปลูกกล้วย นะครับสลับไปกับมะละกอบ้างนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตก่อนเนาะเพื่อได้ผลผลิตก่อนนะครับในช่วงที่รออ่า อ่าบักพร้าวนะครับมันมีผลผลิตเนาะนะครับสวนลุงเชียนลุงเชียนก็สิ อ่า ปลูก นะครับกล้วยนะครับ กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับเนาะ นะครับทั้งเบิดเลยเพราะว่าต้นบักพร้าวตอนนี้มันก็ เติบโตแล้วนะครับมันก็ใหญ่แล้ว เนาะบางต้นมันก็แท่งจันทร์มีผลผลิตแล้วนะครับ กล้วยลุงเชียนก็ทยอยเอาออกนะครับทยอยเอาออก เนาะ นะครับเพราะว่าต้นกล้วยมันหลายเกินไป พอมันหลายปุ๊บนะครับมันก็งามเฮ็ดให้งามเฮ็ดให้เครือน้อยเฮ็ดให้หน่วยนะครับบ่อวบบ่อ้วน นะครับ ลุงเชียนก็สิเอาออกให้มันเหลืออยู่ต้นหนึ่งหรือว่าสองต้น นะครับ ก็บ่ได้เอาออกทั้งเบิด แต่บางหม่องมันงำก็เอาออกทั้งเบิดอยู่ลุงเชียนสิมาตอนออกก่อนนะครับขุดหนอไปปลูกน้ำแหน่นะครับขุดหนอไปปลูกน้ำแหน่ ต้นไหนที่มันเยอะเกินไปเนาะ ลุงเชียนก็สิเอาออกไปเลยนะครับเอาออกไปเลย นะครับเอาออกไปแล้วลุงเชียนเอาไปใส่ใส่นะครับเดี๋ยวลุงเชียนสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดเนาะ ต้นนี้มันมีอยู่หกต้นนะครับมีอยู่หกต้นต้นหนึ่งมัน ออกเครือแล้ว ต้นหนึ่งมันมีเครือแล้วนะครับ ลุงเชียนก็สิเหลือไว้แค่สองต้นนะครับ อีกสามต้นลุงเชียนก็เสียวออก จังนอน้อยๆนี่ลุงเชียนก็สิต้อนออกก่อนนะครับลุงเชียนสิต้อนออกก่อนนอน้อยๆนี่ พอต้นนี้มันออกเครือแล้วนะครับพอต้นนี้มันออกเครือแล้ว นะครับ อ่ากระเสียวต้นนี้ลุงเชียนกระเสียวมันใส่น้ำเงาบะพร้าวนะครับต้นกล้วยนี่ นะครับ อ่ามันเป็น อ่าต้นไม้ที่มีน้ำหลายนะครับในลำต้นมัน นะครับ กลัวมันสิเหี่ยวกลัวมันสิแห้งนะครับมันก็สิคายน้ำออกจากลำต้นนะครับเฮ็ดให้อ่าดินของเฮาตรงนี้นะครับชุ่มชื้น นะครับก็รักษาหนาดินได้พอสมควรนะครับเนาะ นะครับมันก็เฮารักษาหนาดินได้มันมีความชุ่มชื้นนะครับเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮานะครับเจริญเติบโต ได้ดีนะครับรากพืชหากินได้นะครับเนาะดินบ่แห้ง สังเกต เงาบักพร้าวลุงเชียรเนาะ สิมีใบกล้วยนะครับ เอาไปปกคลุมไว้ตลอดนะครับ ทุกๆต้นเลย นะครับที่เป็นต้นบักพร้าวเนื่องจากลุงเชียรปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ มันก็มีประโยชน์ เยอะแยะมากมาย